อ้าวคิดว่าตัวเองยังไม่ได้กดเนาะ จ้ามาทำน้ำผลไม้ดื่มกันนะคะทุกคน อันนี้ ตอนนี้ช่วงนี้ภาเปียก็เริ่ม กินเห็ดแล้วก็เอาผลไม้บลูเบอร์รี่เนาะเอามาทำน้ำผลไม้กันนะคะทุกคนเริ่มมาออกมาแล้วจ้าเริ่มกินแหละ แต่ว่าปีนี้นะอาจจะ ไอเห็ดมันปูเนาะภาเปียไม่สามารถจะกินแบบหมดตู้ได้เนาะก็ได้เก็บมาแช่ตู้เอาไว้เนาะ ก็ เหลืออีกเยอะ แต่ว่าปีนี้อาจจะเน้นเก็บแต่ บลูเบอรี่แล้วก็เห็ดผึ้งหวานนะคะจะไม่เน้นเก็บ ไอ เห็ดมันปูละเนาะอ่ะเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ มาทำ หน่อย น้ำ ผลไม้กัน เดี๋ยวภาเปียจะใส่บลูเบอรี่เยอะๆ แล้วก็กล้วย ใส่แค่นี้ละจ้ะ มีเท่านี้ก็ใส่เท่านี้ เพื่อสุขภาพ ใส่นม ชื่นใจ ไม่ได้ใส่น้ำตาลเด้อจ้ะไม่ได้ใส่น้ำตาล ผลไม้ล้วนๆแล้วก็นม ชื่นใจชื่นใจ วันนี้ก็หมดแล้วจ้ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะทุกคน <laughs> สวัสดีจากภาเปีย ชีวิตเรียบง่ายจากประเทศ Norway นะคะ มาอีกครั้งเนาะ เดี๋ยวเมื่อกี้นี่จัดเมื่อกี้เห็นแน่ไปรษณีย์มาส่งของเนาะ ส่งไอ้ พ็อก เขาเรียกอะไรนะถุง พ็อกเก็ตพ็อกเก็ต ได้อะไรได้อะไรมาดูกัน ได้อะไรได้อะไร มาดูกัน เดี๋ยวมาแกะ ถุงไปรษณีย์ไม่รู้ว่าคุณสามีสั่งอะไรมาเนาะจ้ะ ได้อะไรหนอเดี๋ยวมาดูกัน มาเปิดดูกันว่าคุณสามีสั่งอะไรเนาะไอเราก็ลืมเนาะว่าเราสั่งอะไรสั่งอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะ เปิดก่อนเปิดก่อนนะคะ <laughs> เปิดก่อนเจ้าตัว เนี่ย ลงชื่อคุณสามีนะ มาดูกันนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นของเราด้วยไง <laughs> คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปไร้สาระหน่อยนะคะแล้วก็ มาดู ว่าได้อะไรสั่งอะไรมาแล้วก็แต่ละคลิปอาจจะยาวหน่อยเนาะมันเป็นชีวิตประจำวันเนาะเพราะว่าทำคลิป เกี่ยวกับชีวิตประจำวันมันก็จะยาวนะทุกคน แต่ยิ่งทำคลิปเก็บเห็ดนี่ยิ่งเป็นชั่วโมงเลยอะ <laughs> โอ้อะไรเนาะ โอ้อันนี้เป็นของคุณสามีนะคะ ไม่รู้อะไรอะ แต่รู้ที่แน่ๆว่ามันต้องมีของเราด้วยอะ เออ อะไรอะปากกา เฮ้ย เออนี่ไงของเรา อย่างอันนี้เป็นของคุณสามีก็ไม่ต้องสนใจนะคะไม่ต้องสนใจ <laughs> เฮ้ย เธอสั่งอะไรเหมือนคล้ายๆปากกาเลยนะ อันนี้ของคุณสามีเราก็ไม่ต้องสนใจเนาะ เราก็มาสนใจของเราดีกว่าจี้อะไรเอ่ยทุกคน มันเป็น คล้ายๆกระเป๋าเงินกระเป๋าบัตรต่างๆแล้วก็ ใส่ โทรศัพท์นะคะภาเปียได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่เนาะ เดี๋ยวเราเอามาลองใส่กัน เพราะว่าบางครั้งเนาะเราก็ไม่อยากถือกระเป๋าแบบนี้เนาะ มันพะรุงพะรังเนาะจ้ะ ที่นี่เวลาเราไปช้อปปิ้งไปซื้อ อย่างเช่นเราไปซื้ออาหารไปร้านอาหารเนาะเราไม่อยากถือกระเป๋าแบบนี้ไป เราอยากถือแบบง่ายๆแบบนี้เข้าไปในร้านเนาะแล้วก็ไปช้อปปิ้งซื้ออาหารเนาะแต่ว่าถ้าเราไปแบบชนิดที่แบบว่าไปในเมืองไปโอสโลไปช้อปปิ้งเราจะถือสะพายกระเป๋านะคะทุกคน แต่ว่าเวลาไปซื้ออาหารไปซื้อขนมปังไปซื้ออะไรนิดๆหน่อยๆเราก็อยากถือกระเป๋าแค่นี้ไปเนาะเดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็ลองใส่ดูเนาะอุ้ยดีใจจังเลย <laughs> อยากได้มานานแล้วมีของป้องกันด้วย โอเคค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีอุ้ยยังดีเลยอะชอบอะชอบชอบมากๆเลยแบบเนี้ย ถือแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาใส่ มันจะโอเคไหมโอเคไหมเดี๋ยวเราลองมาใส่ดูเฮ้ยเหมือนมันจะ โอเค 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 ได้ เอ้า มันต้องได้สิ <laughs> โอ้ย เหมือนมันเล็กไปอ่ะแสดงว่าคุณสามี สั่งมาผิดเด่นอ่ะ คือมันต้องได้สิ เพราะมันเป็นรุ่นนี้น่ะ เฮ้ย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 ไม่ได้ ไม่ได้เหรอ โอ้ย อ๋อ เข้าใจแล้ว เราต้องเอานี้ออก โอ้ยพาเอ้ย นี่แหละนะ เขาเรียกว่าคนไม่เคยมี <laughs> นี่ มันต้องอย่างนี้ ใช่ไหมทุกคน มันต้องอย่างนี้ เออ เห็นไหมล่ะ ได้เลย โอ้ไอเราก็ซื่อบื้อไปตั้งนานนี่ได้เลยเห็นไหมทุกคน ได้ได้ได้โอเคได้นะคะ พอดีเลยทุกคน อันนี้ภาเปียทำขูดมันเช็ดมันแรงเนาะเช็ดแรงมันเลยเป็นรอยจ้ะเครื่องนี้ตั้งแพงเลยนะ อู้ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้ออก แล้วเราก็จะเอา มันก็จะมีชนิดที่แบบว่าใส่เหรียญนะคะ ใส่เหรียญเนาะ ใส่เหรียญ แล้วก็ใส่รูปนะคะ อุ้ยดีมากเลย อุ้ยดีจังเลยเนี่ย เห็นไหมทุกคน ว้าว เห็นไหม อุ้ยมีหลายห้องเลย มีใส่เหรียญ ใส่รูป ใส่บัตรนะคะ อุ้ยดีมากเลย ดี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  ชอบมากๆ ราคาก็ถูกด้วยนะทุกคน ไม่ใช่ของแพงเลย นี่ เห็นไหม เดี๋ยวเรามาใส่บัตรใส่ เพราะว่าทุกวันนี้เขาไม่ได้ใช้เงินสดเนาะจ้ะ เขาไม่ได้ใช้เงินสด เขาใช้แต่บัตรกันเนาะทุกคน บางคนเขาไม่ถือกระโปรงกระเป๋าอะไรด้วย ถือแต่โทรศัพท์เนาะ เอาอันนี้จริงนะ โอ้ย สะดวกสบายเลยทุกคน ไปซื้อ อย่างเช่นเราจะไปซื้อแค่แชมพู ขนมปัง ไข่ ผักสลัดอะไรพวกนี้ก็ถือแค่นี้เข้าไป ไม่ต้องสะพายกระเป๋าให้ลุ่มลามเนาะจ้ะ แต่ว่าเวลาเราไปช้อปปิ้งไปนัดเพื่อนไปนั่ง drink กาแฟอย่างเงี้ยเรานั่ง drink กาแฟด้วย <laughs> นั่งดื่มกาแฟ ก็ถือกระเป๋าแบบสวยๆ สไตล์ผู้หญิงผู้หญิงเนาะ เออ อย่างนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะ เดี๋ยวไปดื่มก็อะไรนะ <laughs> ไปดื่ม ไปทำน้ำผลไม้กันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ไปดื่มน้ำผลไม้กันนะคะ